สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีนะครับจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับ ปี สองพันสิบแปด สภาพป้ายแดงคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านเรานะครับการันตีเลขไมล์แท้นะครับ เพราะเราไม่ได้กรอไมล์นะครับ และที่สำคัญครับ เรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ หนึ่งเดือนเต็ม เอาละครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้ เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ ไปเลยครับ รถคันนี้ครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งมา เก้าพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรแท้นะครับ กุญแจคันนี้ก็ให้มาครบถึง สอง ดอกนะครับ แผงคอบนล่างสวยมากๆครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เหมือนใหม่ นี่ครับ ประกับไฟฟ้าเดิม มือคลัตช์เดิมๆนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ หัวโช้คก็โอ้โหสวยมากๆ ไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะ มือเบรกนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอเช่นกันนะครับ รถคันนี้ครับ เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ฝาถังน้ำมันสวยมากนะครับ สติ๊กเกอร์ warning นี่อยู่ครบ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ นี่ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับ เบาะซ้อนก็เช่นกันนะฮะ เห็นไหมครับ สภาพสวยจริงๆครับคันนี้ครับ นี่ครับ ชิวหน้าเดิมนะครับ นี่ครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับ ไม่มีรอยหินเลยนะฮะ บังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ จานเบรกด้านหน้าครับ นี่ฮะ แทบไม่สึกเลยครับ เก้าพัน กิโลเมตรแท้ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย นะครับ แทบไม่มีรอยหินนะครับ คาลิปเปอร์หน้าดูเดิมนะครับ สวยงามมากๆ นี่นะฮะ นี่ครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ นะครับ ในส่วนของแฟริ่งก็แนบสนิทชิดทุกจุดเลยนะครับ อ่า นี่ครับผม แผงเครื่องเดิมๆนะครับ สวยงามมากๆ ไม่มีรอยล้มแปะจอดล้มนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันนะฮะที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Akrapovic นะครับ นะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ เลยครับ โอ้โห แน่นๆเลยครับคันนี้ มาไปต่อที่สวิงอาร์มฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยเช่นกันนะครับ จานเบรกด้านหลังก็เต็มๆครับ เก้าพัน กิโลเมตรแท้นะฮะสำหรับคันนี้ นี่ครับ ยางหลังครับผมนะครับ เต็มๆเลย ท้ายสั้นแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็บั้นท้าย สวยงามมากๆ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ ในส่วนของสวิงอาร์มฝั่งซ้ายนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีรอยล้ม ล้มแปะนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆ ในส่วนของหน้าเครื่องครับ แห้งๆ ใสๆนะครับ นี่คอท่อสวยๆเลย กระบอกโช้คล่างด้านหน้าก็สวยเช่นกันครับ ไม่มีรอยหินนะฮะ นี่นะครับโอ้โหสวยงามนะครับรถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของราคานะครับรับประกันว่าไม่แพงแน่นอนนะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับคันนี้รีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากให้กดติดตามฝากกด subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ